เรื่องการลำเลียงน้ำและอาหารของพืช สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้ง เมื่อเห็นพี่นักวิทย์แล้วก็แน่นอนที่สุดว่าน้องๆจะได้รับสาระความรู้จากวิชาวิทยาศาสตร์กันอย่างจุใจ ซึ่งวันนี้เราจะมีเรียนรู้กับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าพืชกัน ว่าเจ้าพืชเหล่านี้มีการลำเลียงน้ำและอาหารอย่างไร งั้นพวกเราอย่ารอช้าไปพบกับสาระความรู้กันเลย พืชมีกิจกรรมต่างๆในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆซึ่งการดำเนินกิจกรรมของพืชต้องใช้พลังงานที่ได้จากการหายใจซึ่งเป็นการเผาผลาญอาหารที่พืชสร้างขึ้นเองจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ในกระบวนการลำเลียงน้ำพืชมีการลำเลียงน้ำจากรากไปยังใบและส่วนต่างๆของพืชได้อย่างไร น้ำจะถูกดูดจากพื้นดินเข้าสู่รากพืชโดยกระบวนการออสโมซิสเข้าทางขนรากผ่านเนื้อเยื่อของราก จากนั้นโมเลกุลของน้ำจะเคลื่อนที่ผ่านเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำที่เรียกว่าไซเลม น้ำจะถูกส่งขึ้นไปด้วยแรงดึงจากการคายน้ำดังนั้นหากพืชยิ่งมีการคายน้ำมากน้ำจะยิ่งถูกลำเลียงขนส่งขึ้นมากขึ้นเช่นกัน จากความรู้ในเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชทำให้ทราบว่าใบพืชเป็นบริเวณที่พืชสร้างน้ำตาลขึ้น น้ำตาลกลูโคสสร้างขึ้นที่คลอโรพลาสต์ซึ่งอยู่ภายในเซลล์พืช บริเวณที่พืชสร้างน้ำตาลขึ้นโดยทั่วไปแล้วเรียกว่าซอสและบริเวณที่น้ำตาลถูกส่งไปใช้และเก็บยังส่วนต่างๆของพืชเช่นรากลำต้นใบดอกผลเรียกว่าซิงค์ซึ่งซิงค์เป็นบริเวณที่พืชต้องการอาหารเพื่อสร้างพลังงานหรือใช้เก็บอาหาร และจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นน้ำตาลที่ได้จะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชได้อย่างไรมาดูกันต่อเลย ในพืชมีการลำเลียงอาหารเช่นน้ำตาลไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยพืชจะมีเนื้อเยื่อพิเศษที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารเนื้อเยื่อดังกล่าวเรียกว่าเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอม พืชสร้างกลูโคสที่คลอโรพลาสต์ลำเลียงออกมาสู่ไซโทพลาซึมภายในเซลล์ที่สร้างกลูโคสเปลี่ยนให้เป็นน้ำตาลซูโครสลำเลียงออกนอกเซลล์แล้วถูกส่งไปตามเนื้อเยื่อลำเลียงอาหารก่อนจะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช เนื้อเยื่อลำเลียงของพืชประกอบด้วยเนื้อเยื่อไซเลมที่ใช้ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุและเนื้อเยื่อโฟลเอมที่ใช้ในการลำเลียงอาหาร ดังนั้นน้ำตาลจึงถูกลำเลียงผ่านทางเนื้อเยื่อโฟลเอมจากบริเวณที่พืชสร้างน้ำตาลขึ้นไปยังส่วนต่างๆของพืชที่ต้องการใช้อาหารเพื่อการเจริญเติบโตหรือใช้เก็บสะสมอาหารในรูปของแป้งหรือสารอินทรีย์อื่นๆที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆหวังว่าคงจะสนุกกับสาระความรู้กันนะครับส่วนคราวนี้พี่นักวิทย์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับสาระความรู้วิทยาศาสตร์ที่น่าค้นหากันได้ใหม่ในครั้งต่อไปแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย